นมัสการเจ้าค่ะ
ฮัลโหล
อันสีนกเด้อปู่
ฮัลโหล ว่าจังได๋
ปู่ได้ยินบ่เจ้าค่ะ
เออ ได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่ โยมแม่ได้ยินอยู่
<laughs> โยมแม่ว่าซั่น ปู่ก็ได้
ว่าจังได๋เนาะ
งวดนี้ได้โตใดล่ะปู่
เมื่อคืนนี้ก็ไปเอาได้จักคู่ ได้สองคู่บ่ อันนั้นก็ได้สองคู่คือกัน
จ้า
เดี๋ยวให้ยังไปเข้ากุฏิกัน เพราะว่ามันกำลังมาปูสาด มื้ออื่นก็วันศีลแล้วนะ
โอ้ จ้า จ้า
เดี๋ยวสิบอก
จ้า
มันมีจักคู่ มีคู่อะ เดี๋ยวกับโยมว่าสิไปเอาอยู่คันเนี้ยต่ำขึ้นนี่
นั่งเอาบ่ค่ะปู่
อันนั่งเอานี่แหละ สวดเอานี่แหละ สวดเอานี่แหละ ไปสองคืน
มันคำนวณ
เจ้าค่ะ
เลขนั่งเอา
เอา จดเอาเด้อ
จ้า
เออ เอา อัน 97
97 จ้า
แล้วก็ 95
95
87
87 จ้า
85
85
15 แล้วก็ 17 เด้อ
มีหกคู่แม่นบ่เจ้าค่ะปู่
มีหกคู่ มีหกคู่
มีตัวเน้นบ่เจ้าค่ะ
มีตัวเน้นนี่มี 85 กับ 87 สองตัวนี่แหละ 85 กับ 87
จ้า
เพราะว่าเห็นชัดเห็นแน่เด้ เห็นคักเห็นแน่เด้
แม่นบ่
เออ เห็นจังๆ เลย
จ้า เอางวดว่างหันนี่ปู่บอกหนูตัวใดก็คือ
บอกเท่าไหร่ 68 แล้วก็
68 69
69 แล้วกัน 80
จ้า
82 เท่านั้นแหละ บอก
จ้า บ่ได้ลงคลิปให้เนาะเจ้าค่ะ
จ้า <laughs> เออ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งเมื่อคืนนี่ก็ โอ้ ว่ามันคักเติบหลายเติบพุ่นแหละ
จ้า อันของปู่นี่ถืกดูบ่เจ้าค่ะ เข้าตลอดบ่เจ้าค่ะ
ว่ามันเข้าตลอดอยู่เด้ เข้าตลอดอยู่เด้
เข้าตลอด
แม่น
จ้า โยมแม่อยู่บ้านถืกนำบ่เจ้าค่ะปู่
ถืกนี่ล่ะ ถืก แต่บ้านคำบักกังได้ถืกนำ แต่บ้านคำบักกังแน่ แต่บ้านนั้น
เจ้าค่ะ
อันเสริม ใส่บ้านเสริมแน่ ถืกนำแน่จังซี่นะ
เจ้าค่ะ
เพิ่นโทรมา เพิ่นก็เลยว่าได้จะได้หลวงพ่อ เพิ่นก็เลยบอกเพิ่น
เจ้าค่ะ
ยานี่ก็ถืก
งวดนี้มีซ้ำนี่เนาะปู่ 97
จ้ะ
95 87 85
เออ
17 15
15
จ้า เน้นที่ 87 85 เนาะเจ้าค่ะ
เออ 87 85 นี่ล่ะเน้นคักที่สุดเลย
จ้
แต่ว่าข้างล่างนี่มันสิขึ้นมาตับอยู่แล้วแต่ว่าข้างบนนี่มันสิขึ้นเลขสูงได้สิบอกให้
ข้างบนจะเป็นเลขสูงมันว่าปู่
เป็นสิขึ้นสูง แต่ว่าเลขล่างนี่มันสิ
ต่ำเนาะ
เออมันสิต่ำ
อันนี้
ต่ำ
อันที่ปู่บอกหนูนี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างบ่เจ้าค่ะ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
เจ้าค่ะ
ไปเอาสามสี่คนตัวมันขึ้นพระสององค์
เจ้าค่ะ
ก็ไปเอาพระสององค์แล้วก็โยมสาม
อ๋อพาโยมไปเอาแมันบ่เจ้าค่ะ
พระโยมไปเอาไปเอาโยนคำเฮียต่ำ
เออนั่งเอาแบบใดเจ้าค่ะปู่
นั่งเอาแล้วสวดเอานี่ละสวด
สวดโอ้
นี่ละเออสวดเป่าเทวดาเพิ่นเสิร์ลงมาแล้วก็เชิญเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าหยังเว้าไปเบิดนั่นแหละ
จ้ะ เจ้าค่ะ
ก็เว้าไปเบิด
อันแต่ละงวดนี้ปู่สิเอาแถวต้นต้นงวดบ่จ้ะหรือว่าปลาย
วังยานี่มาเอาอันอยู่หนองไข่อยู่หนองไข่
จ้ะ
อยู่หนองไข่กับอยู่หนองฮี
เจ้า
มาเอา
อืมไปเอาแต่ละหม่องบ่คือกันแม่นบ่เจ้าค่ะ
ไปเอาแต่ละหม่องมันบ่คือกันนี่แต่ละบ่อนแต่ละบ่อนเพิ่นบ่ให้บ่คือกัน
จ้ะโอ้แต่ละงวดนี่ก็ไปเอาคนละหม่องแม่นบ่เจ้าค่ะ
ไปเอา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 คำปะกังว่ามันสิเฮ็ดก็ไปเอา
จ้ะ
แล้วก็เลยมาเอาคำเฮียคำเฮียต่ำ
เจ้าค่ะ
คำเฮียต่ำก็เข็ดเด้ไปปล่อยไปหยังบ่ได้เด้
เจ้าค่ะ เน้นตัวนี้เนาะเจ้าค่ะ
เออเออเน้นตัวนี้ล่ะเน้นตัวนี้ล่ะ
จ้ะ
ที่นี่เน้น
ปู่หนูจะคืนหัวคลิปว่าปู่พ่อเนาะจังหวัดหนองคายค่ะ
เออปู่บ้านโพว่านี่บ้านโพ
จ้ะบ่หนูจะขีดคืนหัวคลิปลง YouTube ให้ว่าปู่พ่อจังหวัดหนองคายเด้อจ้ะปู่ก็พิมพ์ค้นหาเบิ่งถ้าผู้ติดตามหนูปู่ก็จะเห็นอยู่ดอก
จ้าจ้า
จ้าค่ะ
เออเนี่ยคนก็บ่ใครได้ซื้อเลขเนาะมันก็บางเที่ยเพิ่นก็มาบอกเองบางเที่ยก็ได้
เจ้าค่ะ เออคันเพิ่นมาบอกปู่ก็โทรบอกหนูในเด้อเจ้าค่ะ
แต่งวดนั้นมันถือหลายแล้วช่วงมัน18
อืม
ไปอยู่ทั้งบ้านดุงอำเภอบ้านดุง
เจ้าค่ะ
แต่ว่ากุฏนั้นมันแข็งมันแข็งผู้ใดไปนอนก็บ่ได้
เจ้าค่ะ
เพิ่นบอกเพิ่นบอก แต่ว่าคันบ่สวดมนต์สวดหยังเพิ่นสิมาตีประตูเลยตึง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 อะนะ
อืมค่ะ
ลางเที่ยก็เตะลางเที่ยเตะหน้าต่างเตะนั่นแต่เพิ่นคันบ่สวดแผ่ส่วนกุศลไปหาเขาเขาก็สิมาเฮ็ดให้
เจ้าค่ะ
งวดนั้นก็ถือหลายอยู่ถือ18 14ตัว72เพิ่นมาบอกสามงวดซ้อน
เจ้าค่ะ
จนว่าได้ซื้อรถพุ่นละว่าจนว่าได้ซื้อรถพุ่นละ
อ๋
ซื้อรถ
โอ้
ได้ซื้อรถอีกแล้ว
คิวเนาะปู่
เออ คิว แต่ว่าวันนี้เอามา 3 งวดแล้ว
จ้า จังว่าอันงวดบางหันปู่โทรหาหนู เลขออกปุ๊บหนูคิดพ้อปู่เลยว่าปู่มีต้องมี 69 ล่ะ 68 69 หนูว่าหนูได้ฟังอยู่
เลขบนนี่มันสิขึ้นสูงตัว แต่ว่าเลขล่างนี่มันสิขึ้นต่ำเด้อ
งวดนี้บ่เจ้าค่ะ
งวดนี้ งวดนี้ เฉพาะงวดนี้
สูงก็สิบ่ 97 บ่เจ้าค่ะ 87 97 นี่บ่
ว่าก็สิประมาณนี้ตัว ก็เห็นนี่ เห็นคักๆ อยู่ <laughs> มื้อนี้เห็นในช่วงนี้เด้
ก็สิแสดงว่าอัน 97 95 87 85 นี่เป็นบนบ่เจ้าค่ะ แล้วล่างก็สิเป็น 15 17 จังซี่บ่
เบิ่งคักเบิ่งแน่เนาะ มื้อคืนนะ เบิ่งแล้วก็เบิ่งทั้งอัน โอ้ย ทั้งอิหยัง ง่าไม้หล่นมา ทั้งอันพุ้นน่ะ ทั้งอันปลายไม้ก็หล่นปุ๊บปะนึง โอ้ย คันว่าเฮ็ดจังหนึ่งก็สิพากันแล่นแล้วล่ะวะ
เจ้าค่ะ
เพราะว่ามันเข็ด มันคับเมียต่ำ มันเข็ด
เจ้าค่ะ
ไปนั่นแน่ๆ ก็แน่ก็บ่ได้ บางคนก็ไปลอยบกลอยหยังเนี่ย ตายก็มี ตายก็มีวันนั้น
จ้า
ก็เลยลองไปเบิ่งกับหลวงพ่อเพิ่น หลวง
นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่โพเนาะครับเนาะ อยู่หนองคายเนาะครับท่านผู้ชม สิมาตามเลขปู่โพหนองคายเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วปู่ก็โทรมาบอกสีนกว่า 69 เนาะครับเนาะ สีนกก็บ่ได้ลงคลิปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาตามกันต่องวดวันที่ 16 สิงหาเนาะครับเนาะ นะครับ ปู่โพ จังหวัดหนองคายเนาะครับเนาะ เลขปู่ก็มี 79 ไม่โทษครับ 97 95 87 85 15 17 เนาะครับท่านผู้ชม ตัวเด่นปู่ให้ 87 85 เนาะครับ ตัวเน้นเนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 สิงหา 64 เนาะครับเนาะ ไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะ ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ หัวแต่สิรู้จักปู่ครั้งแรกเนาะครับเนาะ ครั้งแรกงวดแรกเนาะครับท่านผู้ชม มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านนะครับเด้อ แต่ว่างวดมื้อหนึ่งหั่นปู่เพิ่นก็โทรมาบอกสีนก 69 เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม รวยๆ เฮงนะครับเด้อ โชคหมานสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ